สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อย แล้วก็ช่อง It's GOLF นะครับ ร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe พี่อ้อยหนาวเหรอ <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ กลับมาหนาวอีกแล้ว
อากาศก็หนาวนะครับ หนาวทุกวันเลยนะครับ
มาหนาวรอบสองแล้วนะ
แต่ว่าช่วงเย็นๆจะแบบอุ่นๆขึ้นหน่อยเนาะพี่อ้อยเนาะ แต่ดึกไปนี่หนาวนะครับ นี่อยู่กับเมนูน่าทานน่าทานจากทางร้านพี่อ้อยเลยนะครับ อันนี้เป็นชาเขียวแล้วก็อะไรล่ะ แก้วด้านนู้นสีชมพู
นมเย็น
อ๋อนมเย็นนะครับ เริ่มกันเลยนะกับ2เมนูนี้นะครับ โอ้เป็นเมนูปั่นด้วยนะครับ
หน้าหนาวจะยากปั่นยากนิดนึง
มันจะเหนียวเลยพี่อ้อย
ใช่
แต่ผมว่าน้ำแข็งมันสวยดีนะครับ
แต่ถ้า
เพราะว่ามันจะเป็นหนืดๆแบบเด้งๆดีนะเวลาปั่นออกมา
ต้องใช้น้ำแข็งน้อยลงนิดนึง
อากาศเย็น อุณหภูมิทั่วไปนะครับ หนาว น้ำแข็งก็เลยเกาะตัว เครื่องปั่นนี้ต้องแข็งแรงด้วยนะ เพราะน้ำแข็งมันแข็งกว่าปกตินะครับ โอ้กลิ่นหอม กลิ่นหอม พี่อ้อยเคยให้สูตรนมเย็นหรือยังครับ เคยหรือยัง ผมก็จำไม่ได้นะ
เป็นสูตรเย็นค่ะ
อ๋อเป็นสูตรเย็น
ให้ไปแล้ว นมเย็นกับนมสด
จำไม่ได้ เนี่ยหอมหอมมากๆเลยนะครับเนี่ย ใกล้ๆ หอมแบบอ่อนๆนะ ไม่น่าละลูกค้าติดใจ กลิ่นหอมมาเลย นี่ สังเกตให้ดีนะครับ เป็นแก้วแบบใหม่ของพี่อ้อยนะครับ นี่เลย เป็นแก้วลายเดิมแหละ แต่เป็นสกรีนสีขาวนะครับ มันก็ช่วยให้น่าทานไปอีกแบบนะครับ สวยไปอีกแบบของเดิม เพราะว่าสีดำอ่ะ พี่อ้อยบอกว่าหมดไปแล้ว ที่สั่งมา รอบก่อนนะสีดำหมดไปแล้วตอนนี้เหลือแต่แก้วสีขาวนะครับ แก้ว Coffee Cha Cafe เดี๋ยวเรามาดู ชาเขียวต่อกันเลยชาเขียวก็ปั่นนะครับ มีหลายคนถามว่าข้างล่างพี่อ้อยทำไมเทน้ำทิ้งได้ว่าพี่อ้อยมี ถังน้ำนะครับเป็นถังน้ำ
ลูกค้าท่าทางจะฟินมากนะคะ จ้า
ไว้ใส่น้ำที่แบบว่าทำความสะอาดไว้เป็นถังขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะลาเต้สองชาเขียวหนึ่งเน็ตหนึ่ง
เวลา
จ้า
เราก็จะ
ค่ะ
รับออเดอร์นะครับ
เต้สองชาเขียวหนึ่งเน็ตหนึ่ง
คือตั้งแต่เริ่มเปิดร้านมานี่พี่อ้อยก็ รับออเดอร์ไว้รอแล้วนะครับบางท่านก็มีจองไว้เป็นอาทิตย์เนาะพี่อ้อยเนาะนะครับ
ค่ะ เมนูนี้นะคะ เมนูนี้แหละอาทิตย์หนึ่งเต็มเต็ม
อืม นะครับ
ชาเขียวปั่นนี่แหละ
ชอบนะ ชอบชาเขียวสิ ผมพูดกับใคร
ไม่รู้
<laughs> ผมเหมือนผมพูดคนเดียวหรือเปล่าเมื่อกี้
มันพ่อเอาไปปัวเราบอกตาก่อน
นี่ <laughs> ไม่รู้อยู่ดีๆก็อะไรผมชอบชาเขียวอะไรของเขานะครับ นี่เสร็จแล้ว ชาเขียว โอ้ผมชอบแก้วแบบนี้อะพี่อ้อยมันดูแปลกตาดีเนาะนะครับผมว่าลูกค้าที่แบบ ทานของพี่อ้อยประจำนี่เอาไปเนี่ยก็แบบโอ้แก้วแบบใหม่ร้านอีกแล้วนะครับ ดีเนาะลูกค้าจะได้แบบว่า สนุกตื่นตาตื่นใจตลอดเวลานะครับ
ชอบนะคะ
อืม
พี่อ้อยก็ชอบ
เนี่ยผมอยู่ถ่ายพี่อ้อยทุกวันนี้ก็เห็นแว็บแรกก็
พี่อ้อยชอบลูกค้าก็ต้องชอบ
มีอะไรใหม่ๆให้ลูกค้าแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ได้เจอใหม่ๆบ้างนะครับ มันดีนะครับเพิ่มอรรถรสในการชิมด้วยนะครับ
เดี๋ยวเช็คไลน์ก่อน
เป็นรูปลักษณ์ เดี๋ยวไปเช็คไลน์นะครับเดี๋ยว ระหว่างพี่อ้อยเช็คไลน์ออเดอร์เรามาดูหน้าร้านพี่อ้อยนะครับจัดยังไง อะไรยังไงนะครับนี่จัดแบบแน่นๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ป้ายหน้าร้านแล้วก็ป้ายเมนูนะครับขนาดใหญ่นะฮะให้ได้อ่านกันเลยนะครับ ด้านหน้าร้าน ด้านบนก็จะเป็นซอสต่างๆนะครับ นี่ผงนมฮอกไกโดนะครับ ร้านพี่อ้อยนี่ก็จะเปิด7 โมงนะครับเริ่มทำ7 โมงนะครับรับออเดอร์ตั้งแต่6 โมงเช้าปิดอีกทีก็4 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับ บางวันพี่อ้อยก็นู่นเลยนะครับ1 ทุ่มก็มีนะครับ1 ทุ่มนี่คือไม่ใช่ว่าเปิดรอลูกค้าบางทีนะก็คือ1 ทุ่มเหนื่อยนะ <laughs> ไม่มีแรงจะเก็บร้าน
ยังไม่มีอารมณ์เก็บร้าน
<laughs> เหมือนพี่อ้อยจะไปพักก่อนค่อยมาเก็บร้านนะครับ รู้สึกว่าพี่อ้อยจะใช้กระปุกนี้ถนัดขึ้นเนาะตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้กระปุกใส่ Coffee Mate แล้วก็ น้ำตาลทรายเพราะแต่ก่อนพี่อ้อยจะใช้แบบทรงสั้นอ้วนๆนะครับ อันนี้เน้น
ใส่เยอะ
ทรงสูงแล้วก็มันประหยัดพื้นที่ด้วยเนาะ
อ่า
เพราะว่าถ้าเป็นทรงอ้วนก็จะนี่เลยมันก็จะกว้างมาถึงนี่นะครับ
ใส่ได้เยอะด้วย
โอ้โหชาเขียว พี่อ้อยดูดีๆนะเผื่อเด็กแบบว่าเขานึกว่าเยลลี่ไม่ใช่นะเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อมี
เจลอะเจลแอลกอฮอล์นะ
แอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ
<laughs> ใช่ ไม่ใช่อะไรเพราะว่ารถเหล็ก2 คันนี้ก็เกือบเด็กโดนจิกไปนะครับ <laughs> มากับนี่แหละมากับลูกค้าพี่อ้อยนี่แหละครับอยากได้ ลำบากพี่อ้อยต้องซ่อนเองนะครับ
เอาน้ำมันรถ กลัวรถดับ
เดี๋ยวลูกห้องลูกค้านะครับ
รถมันเย็น
ครับ พี่อ้อยทอนตังค์หน่อย แก้ว50ใช่ไหม นี่ ไอร้อนๆเลยนะครับความเย็น มาเยือนเล่นกับพี่อ้อยนี่ก็ต้องช่วยพี่อ้อยขายได้ด้วยนะครับ <laughs> ร้อนๆเลยนะครับ ชาเขียว คือบางทียืนถ่ายอยู่นะครับ เขาสั่งออเดอร์ไว้กับผมก็มีนะครับ ต้องจำออเดอร์ช่วยพี่อ้อยด้วย
บางทีกลับมาพี่อ้อยถามก็ไม่รู้เรื่อง
นะครับ จำไม่ได้อะบางทีมีหวานน้อยหวานมากด้วย ลูกค้าสั่งกับผมเฉยเลยนะครับ บางที <laughs> มาต่อกันเลยนี่ ชาอะไรบ้างพี่อ้อย ชาเขียวแล้วก็เนสกาแฟนะครับ ไง โอ้โห ดูแค่สีผมรู้นะพี่อ้อยทุกวันนี้
วันนี้จะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า มันหนาว เหมือนเดิมค่ะ ถ้าหนาวมานี้พี่อ้อย
<laughs> กางแขน
จะช้าเลย
ไม่ค่อยถนัดใช่ไหม
ใช่
ติดติดขัดขัดนะครับ
ถ้าหนาวมานี้ speed ของพี่อ้อยจะลดลงนะคะทุกคน
ตอนผมมา ถ่ายพี่อ้อยใหม่ๆนะ ผมจำไม่ได้ เมนูอะไรผมก็ไม่รู้จักชื่อนะ <laughs> พี่อ้อยนี้ ต้องบอกนะครับว่านู่นนี่นั่นคืออะไรนะ นี่ก้านปั่นหลายๆคนสอบถามมานะครับ
ออเดอร์จะเข้า หรือเปล่า
ก้านปั่นอันนี้พี่อ้อยบางทีก็ใช้ปั่นฟองนม
ยังไม่รีบ
หรือจะเป็น เนี่ยใช้ละลายส่วนผสมอย่างนี้ก็ได้นะครับ โดยเฉพาะนะครับก้านปั่นนี้คือละลายส่วนผสมของโกโก้ได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าโกโก้หลายท่านจะรู้ว่า เวลาชงแล้วมันเขาเรียกว่าแตกผงยากใช่ไหมละลายยากนะครับ เวลาโดนน้ำ ก็ใช้ก้านปั่นหมุนใส่เลยนะครับ ประหยัดเวลาด้วยนะ เดี๋ยวรอพี่อ้อยไปกดกาแฟสดนะครับ นี่มาแล้ว นี่พี่อ้อยทำเป็นเมนูอะไรพี่อ้อย
ลาเต้สองค่ะ ลาเต้สองแก้ว
พี่อ้อยก็จะกดกาแฟมาทำแบบเป็นแก้วต่อแก้วเลยนะครับ
ท่าทางอุ่นดีมากเลยเนาะ
มันดูอุ่นๆอ่ะเข้ากันกับบรรยากาศหนาวๆนะครับ นี่นะครับเป็นโถใส่ เศษผงชาแล้วก็กาแฟสดนะครับ นี่เป็น ลาเต้แก้วที่2นะครับ
ใคร ใครที่ชอบทานกาแฟร้อนตอนเช้านี้ท่าทางจะฟินนะคะ อากาศแบบนี้ อากาศแบบเย็นๆหน่อย
โอ้ย หนาวเนี่ยผมยืน อยู่นี่ยังยืนสั่นงักๆเลยอ้อย
อากาศอย่างเงี้ยกินของร้อนตอนเช้าอ่ะ
โอ้โห ฟินใช่ไหม
รู้สึกดีนะพี่ป๊อป
ของผมก็ต้องนู่นเลยโอวัลติน โอวัลตินอุ่นๆนะครับทานกาแฟไม่ได้กับเขา
ดูนม
บีบไม่ลง
มันเหนืดมากทุกคน
<laughs> เหนียวมาก
ชอบครีมมาก
สวยไหมถูกใจพี่อ้อยไหม
ทำฟองนมร้อนเทลงไปเนี่ย <laughs> ยั่ว ยั่ว
<laughs>
ยั่วแฟน ยั่วคนดู แบบทำฟองนมอะค่ะ กินกาแฟร้อนใส่ลงไป ทำร้ายจิตใจหลายคนใช่ไหม
นี่ดูครับ เนสกาแฟเอ้ยไม่ใช่เนสกาแฟ <laughs> ลาเต้ <laughs> เนสกาแฟต้องแก้วนี้นะครับ
เอามาแยกหมดเลยนะจ๊ะ
เมนูแยกน้ำนะครับ แยกน้ำก็ราคาเดียวใช่ไหมพี่อ้อย30 บาทนะครับสำหรับกาแฟสด
ชาเดียวเลย
อันนี้กระปุกนมอะไรพี่อ้อย นมสด ใช่ไหมครับ
นมสด นมสดไปใส่ลาเต้
ดูถุงพี่อ้อยใส่ เป็นแบบเอาเปาะนะฮะน่ารัก ลูกเท่าถุงเท่าผลส้ม
<laughs> ใหญ่กว่า
<laughs> ผลส้มแบบส้มเบอร์ใหญ่อะพี่อ้อยตามตลาดที่เขาขายอะ ส้มไหว้เจ้าอะ
ไม่บอกว่าส้มอะไรเดี๋ยวเขาก็คิดว่าส้มจีนลูกเล็กๆหรอก
ส้มส้มส้ม ส้มจี๊ดเล็กๆ
เออ
<laughs> ไม่ใช่นะครับเหมือนผลส้มแบบ ลูกใหญ่ๆ นมหมีปันนี่
ปกติจะมัดเร็วกว่านี้นะ <laughs> แต่นิ้วมันแข็งไปแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ เวลามันโดนยางมันเจ็บ
อ๋อทั้งสี่แก้วเลยใช่ไหมพี่อ้อย
ค่ะ นี่เป็นกาแฟโบราณ แก้ว สมองนี่มันสั่งการไปครึ่งทางแล้วนะทุกคนแต่มือพี่อ้อยไม่ไป
ขายแบบต้องเรียกว่าขายโต้ลมหนาวพี่อ้อย <laughs> ดู ทุกพี่ๆดูหมอกนะครับเนี่ยเป็นหมอก
แช่ไว้ก่อนนะ เรามาตักน้ำแข็งก่อนนะคะ
เป็นหมอกนะครับตามถนน เดี๋ยวพี่อ้อยตักน้ำแข็ง
ออเดอร์เข้าอีก
คู่กับนี่ก่อนนะครับ สี่แก้ว นี่นะทั้งทำทั้งรับออเดอร์ไปนะพี่อ้อยทำคนเดียว สั่งทางไลน์ บางท่านรู้จักแฟนเพจพี่อ้อยก็จะสั่ง แชท inbox เข้ามาในแฟนเพจสั่งก็มีนะ
สดๆนะคะเมื่อกี้ FC ทักเข้ามาบอกว่า เนี่ยกาแฟที่ให้ไปลองทำแล้วอร่อย
อ๋อ <laughs> อันนี้เป็นแชท จากคนที่ดูพี่อ้อยใช่ไหม
จากคนดู
นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพวกเรานะครับร้านพี่อ้อยแล้วก็จากทางช่อง It's GOLF นะครับ เพียงแค่รับชมเนาะผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ยิ่งได้แบบว่าแลกเปลี่ยนคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันสนุกสนานทักทายสวัสดีอะไรกันนี่ผมก็ชอบนะครับ ผมนี่จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ที่พูดคุยเข้ามาเลยนะครับ ออเดอร์4รายการนะครับ แก้วลาเต้นี้จะแบบว่าทรงสั้นนะครับ16 ออนนะฮะ
ของกาแฟ แฟโบราณเข้มหวานน้อยนมแยก น้ำครับ หวานน้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลไปเอาออก
เป็นหวานน้อยใช่ไหมพี่อ้อย
ค่ะ ออกไป ตอนนี้มีคนทักมาหาพี่อ้อยทางเพจเยอะมากนะคะ แล้วทีนี้พี่อ้อยกลัวมันตกหล่นนะ ถ้าใครทักมาแล้วพี่อ้อยแบบว่ายังไม่ตอบหรืออะไรสักทีเนี่ย ทักซ้ำได้นะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก แล้วเพจมันเล่นยากอะเนาะบางทีอะ มันจะ
โอ้พี่อ้อยมีเวลาเข้าไปตอบได้เนาะเพราะพี่อ้อยทำทั้งวันเลย
ใช่ พอมีเวลาก็จะรีบเข้าไปแวบๆแวบๆไป
อืม
บางทีแบบเห็นเข้าไปอ่านแล้วไม่ได้ตอบนี่คือ
<laughs> ไม่ได้ว่า ไม่ได้เงียบหายไปเลยคือพี่อ้อยแบบออเดอร์เข้าปุ๊บก็ต้องวิ่งไปทำออเดอร์ก่อนนะครับบางทีกลับมาแล้วลืมใช่ไหมพี่อ้อย
ไม่ ใช่ จังหวะมันแบบว่ามีจังหวะไอ้นี่
อ่า เคยเป็นนะครับเคยเป็น
เสร็จแล้วนะคะจ้า
นี่สีกาแฟโบราณผมว่ามันสีน่าทานดีเนาะ สีน้ำตาลเข้มแบบ มันชวนให้นึกถึงแบบว่า ร้านกาแฟสมัยก่อนนะพี่อ้อยที่สีกาแฟเขาจะเป็นสีแบบนี้แหละ
พี่ว่า พี่ก๊อฟนี่ชอบกินกาแฟแบบอาแปะแน่เลยนะเนี่ย
แต่ก่อนผมแบบว่า ชอบไปนั่งกับพ่อไง พ่อนี่จะชอบดื่มกาแฟแบบตอนเช้าๆเป็นร้านกาแฟโบราณสมัยก่อนนะพี่อ้อย
อ่า
แล้วมันจะมีนมตกข้างล่างอ่ะแล้วให้คุยให้ชงอ่ะแล้วก็มีไข่ลวกไข่อะไรเห็นพ่อกินแล้วเห็นเห็นสีกาแฟแบบนี้ทีไรนะครับคิดถึงร้านกาแฟ
อ่า ในทีวีในอะไรก็มีเยอะเนาะ
ใช่ ร้านกาแฟกับอาแปะใช่ไหมพี่อ้อยว่า <laughs> ตั้งชื่อซะ นี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับ
110 บาทจ้า
แก้วต่อไปนะครับเป็น น้ำแดงโซดา ลูกค้าขอแบบ โซดาเยอะๆนะครับเน้นโซดา
ไม่เยอะ
อ๋อไม่เยอะเหรอ
ลูกค้าสั่งอะไรเปลี่ยนหมด
<laughs> ลูกค้าไม่เน้นโซดานะครับ
ไม่รู้
นี่ต้องคนแบบเบาๆนะครับ เพื่อให้ความซ่าของโซดายังอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเมนูนะแป๊บเดียวนะครับ โอ้สีสวยมากพี่อ้อย แดงแป่นเลยนะครับ อันนี้แก้วละ25 บาทเนาะพี่อ้อยนะครับ สดชื่นสดชื่น นี่คิวต่อไปเป็นฟู้ดแพนด้านะครับ พี่อ้อยป้ายแบบนี้แบบใหม่ละ อ้อยมีสีแดงขอบขอบเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไม่รู้มันมีมาให้
เหรอ
พี่อ้อยก็ไม่รู้
สวยดีนะ ปกติมันจะเป็นแผ่นสีขาวล้วนไง เนสกาแฟอะไรเนสกาแฟปั่นนะครับ
อะไรคะ
145อ๋อเพื่อนสร้าง
สั่งเผ็ดเผ็ด
<laughs>
ไปจีดจ้าแถวอยู่ตรงข้ามนอนมาเลย อ๋อ ร้านน้อยเอาบ่เขาแพนด้าบ่จ้ะ
มากับข้าวมาส่งด้วย
ถูกใกล้ๆอยู่ค่ะ
ไม่ยอม
พูดทักทายกันนะคนส่งของ
โล่งสีด้วยนี่
เออ
เจ้านี่มันโล่งสีเลยนี่ นี่ลงสีกระนวลจริง
ถ้าเป็นกาแฟปั่น เมนูปั่นพี่ว่าจะเพิ่มวัตถุดิบขึ้น เพราะว่ามันต้องไปผสมกับกาแฟน้ำแข็งนะครับ ลมแรงอากาศหนาวด้วยนะ
ถ้าเป็นเนสกาแฟจะใช้น้ำน้อยกว่าปกติหน่อยนึงนะคะ
เพราะว่าพี่วอยจะปั่นแบบไม่มีฟองนะครับ
ถ้ามันน้อยไปก็ค่อยๆเพิ่มเอา
นวลสวยแล้ว
เห็นไหมไม่เป็นฟอง แต่ก่อนพี่อ้อยก็หาวิธีอยู่นานนะ ศึกษาเอานะคะ น่าอร่อย
ใกล้ๆครับ น่าทานมาก นะครับ
ลงสีทางไหนคะ นะคะ
แก้วนี้พี่อ้อยทำเป็นเมนูอะไรครับพี่อ้อย
Cappuccino อะไรดู พี่อ้อยต้องรีบซ่อมนิดหน่อย
เหมือนการกดพี่อ้อยจะชำรุดแล้วนะครับ
เดี๋ยวซ่อมค่ะซ่อมได้
<laughs> มันหมุนได้นะ มันลงล็อกอย่างเงี้ยนะครับ Cappuccino ตอนนี้ลมเริ่มแรงแล้ว ลมหนาวด้วยนะครับ
ต้องรีบทำนะคะ
ลมกระโชกแล้วนะครับ ใกล้ๆหน่อยนะครับ แก้วต่อแก้วกันเลย จอดสองรูกระป๋องมันนั้นมันไหลเร็วขึ้นไหมพี่อ้อย
เร็วขึ้นค่ะ รวดเร็ว ใจเย็นนะลมจ้ะ ลมจ้าใจเย็นๆ
ใจแก้วแบบนี้พี่อ้อยมากเลย สวยดี
ดูดี
ใช่ สวย
ยิ่งกาแฟเนี่ยยิ่งสวยมาก
มีลาดความลมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แก้วนี้กี่บาทพี่อ้อย
30 บาทเหมือนเดิมค่ะ
30 บาทงั้นเรา ไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF แล้วก็ติดตามร้านพี่อ้อยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาแบบสายันไหม
<laughs>
ค่ะ